เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ติดถนนใหญ่ ค้าขายได้อยู่อาศัยก็เหมาะครับไม่ต้องเข้าซอยลึกฝั่งตรงข้ามเป็นอนามัย ถนนใหญ่เลยนะครับ ถนนสี่เลนเลยทีเดียว วิวภูเขาด้วยน้ำไฟสะดวกแน่นอน มีไฟทางหลวงครับ สว่างไสวไม่มืดไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว อยู่อาศัยก็ได้ค้าขายก็เหมาะ นะครับตัวบ้านหนึ่งหลังครับมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง พื้นที่หนึ่งงานอีกสามสิบห้าตารางวากว้างขวางอยู่นะครับ ตัวบ้านตามนี้เลยครับ เหมาะอยู่อาศัยครับ เปิดร้านค้าร้านขายของหน้าบ้านได้สบาย มีพื้นที่เหลือๆหน้าบ้านเยอะ ใกล้ตลาดแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โรงพยาบาล สอง กิโล ใกล้ที่ว่าการอำเภอ ยี่สิบ กิโลครับ ใกล้เทศบาล สองจุดห้า กิโลครับ ภายในสะอาดกว้าง พร้อมอยู่ครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทครับ บ้านหลังใหญ่ทำเลทองติดถนนอย่างเงี้ยครับ สุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ